โอ้โหพี่น้อง ลูกพุทราหล่นเต็มหมดเลยเนี่ย ทำไง เราต้องทำความสะอาดแล้วก็ เก็บทิ้งให้หมดนะสนาม ตรงโซนที่เขาออกกำลังกายกันนะฟิตเนส แต่ว่า เราจะทิ้งเฉยๆก็เสียดายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้าเล็กจะเก็บพวกนี้ ไปให้เป็นอาหารปลากันนะ อาหารปลาอาหารเต่า ไปก็ถือว่าเป็นภารกิจอีกอย่างหนึ่ง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิป
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็ก มีภารกิจจับไม้กวาดนะ เพื่อที่จะกวาด พุทรานะที่มันร่วงหล่นอยู่ตามพื้นเนี่ยนะ ในสนามโซนที่เราออกกำลังกายกันเล่นกีฬากันนะเนี่ยฮะ แล้วภารกิจหนึ่งก็คือ ทำความสะอาด อีกภารกิจหนึ่งก็คือ นำเอา พวกผลของพุทราเนี่ย เอาไปโยนให้ปลากับเต่านะ เดี๋ยวค่อยดูนะว่า ปลากับเต่ามันจะกินหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูกัน อ่ะก็มาอีกหนึ่งกองก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวก็คงทำเหมือนกัน แต่มีไอ้ตัวแสบเนี่ยมาดักทุกทีเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวลองโยนดูนะ ว่าปลาจะกินไหม โน่นฮะมาละมาโฉบมาเฉียวแล้วปลา กินฮะกิน ปลาตะเพียนตัวใหญ่แล้ว ไอตัวแสบนะไอตัวแสบ <laughs> ไอตัวแสบมาอีกแล้ว นี่ แกล้ง เนี่ย เห็นไหมพุทราก็สามารถเป็นอาหารปลาได้นะ เราทำความสะอาดบริเวณนั้นก็เนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ ปลาชอบฮะเพราะว่า ปกติถ้ามันร่วงอยู่ตรง ต้นนั้นนะนั่นฮะ ร่วงลง น้ำนะพวกปลาก็จะมาโฉบมาเฉี่ยวกินกัน นี่แหละภารกิจของน้าเล็กละ วันนี้ ภารกิจเลี้ยงปลาด้วย ลูกพุทรา ฮะแล้วก็ทำความสะอาด บริเวณ นี่แหละครับก็คือ ลูกพุทราที่เราเอามานะให้ปลากินเนี่ย ก็ลอยอย่างเงี้ยนะปลาก็จะโฉบเฉี่ยวกินกันอย่างเงี้ย นี่นะ ดูฮะดู เยอะ ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆทั้งนั้นแหละที่มากินเนี่ยตัวนี้เนี่ย ครับผมสำหรับคลิปนี้ <laughs> นั่นเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ฮะก็ภารกิจเลี้ยงปลาด้วย ลูกพุทราแล้วก็เก็บกวาดทำความสะอาดด้วย นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ